สายมากๆเห็ไหม ops? ลูกกุดยางโอ้บายไ่มลกะบายคงไม่แล้วบายไม่แล้วตปานน่งาานจัดจาจริงเลยครับมอพุ่งคุนี้ตัดตูแล้วเหเฮ้ยส

아, 너무 s e